ซักผ้าหรือมันเป็นเครื่องอบผ้ากันแน่นะครับ ซึ่งจากข้อมูลที่ผมไปหามานะครับ รุ่นของ Samsung ตัวนี้นะครับเป็นรหัส ดับเบิลยู เอฟ สองหนึ่งแปด เอ เอ็น ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งตัวรุ่นนี้มันเป็นเครื่องซักผ้านะครับอย่างเดียวนะ อบไม่ได้นะครับ ก็เลยไปหาข้อมูลว่าโอเค ในเมื่อมันอบไม่ได้เนี่ยไอตัวเครื่องซักผ้าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำทริควิธีการใช้งานตัวเครื่องซักผ้ากันเล็กๆน้อยๆนะครับพอดีในเมื่อวันหยุดที่ผ่านมานะครับผมมีโอกาสได้ไปดูหนังเรื่อง Fast and Feel Love นะครับเร็วโหดเหมือนโกรธเธอนะครับหนังของพี่เต๋อนวพลเนี่ยนะครับ จากทาง Netflix นะครับซึ่งนะครับในหนังเนี่ยเขามีฉากที่ตัวเอกของเรื่องนะครับก็คือเจและเกานะครับผมคุณนัทแล้วก็คุณยาย่านะครับที่แสดงเนี่ยเขามีฉากที่ซักผ้าด้วยมือกันนะครับทั้งที่ว่ามีเครื่องซักผ้าเนี่ยตั้งอยู่ด้านหลังนะครับก็มีข้อสงสัยนะครับว่าทำไมมีเครื่องซักผ้ากันอยู่เนี่ยทำไมไม่ซักเครื่องนะครับทำไมถึงมาซักมือกันเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็ลองไปหาข้อมูลมาเหมือนกันว่าไอ้ตัวเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับที่อยู่ด้านหลังของพระเอกนางเอกเนี่ยนะครับรุ่นเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นเครื่องซักผ้าหรือมันเป็นเครื่องอบผ้ากันแน่นะครับซึ่งจากข้อมูลที่ผมไปหามานะครับรุ่นของ Samsung ตัวนี้นะครับเป็นรหัส ดับเบิลยู เอฟ สองหนึ่งแปด เอ เอ็น ดับเบิลยู นะครับซึ่งตัวรุ่นนี้มันเป็นเครื่องซักผ้านะครับอย่างเดียวนะอบไม่ได้นะครับก็เลยไปหาข้อมูลว่าโอเคในเมื่อมันอบไม่ได้เนี่ยไอตัวเครื่องซักผ้าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับก็สมมติฐานแรกนะครับผมก็เดาว่า J นะครับหรือยาย่าเนี่ยเขาอาจจะมีการแบ่งการซักผ้าก็คือถ้าเกิดตัวเสื้อผ้าธรรมดานะครับอาจจะใช้เป็นการซักมือเป็นหลักนะแต่ถ้าเกิดเป็นผ้าผืนใหญ่มากๆนะครับผ้าขนหนูผ้าห่มผ้าปูที่นอนเนี่ยนะครับผืนใหญ่มากๆอาจจะใช้ตัวเครื่องซักผ้าเนี่ยมาช่วยผ่อนแรงนะครับฉากหนึ่งเขาก็จะมีที่ตัวพระเอกนางเอกเนี่ยซักผ้ากันเสร็จแล้วก็มีไปปูที่นอนกันก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับส่วนสำหรับการซักผ้าห่มผ้าปูที่นอนผืนใหญ่ๆเนี่ยนะครับในเครื่องซักผ้าแต่ละรุ่นแต่ละเครื่องเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีหมวดซักชุดเครื่องนอนกันนะครับอ่าอย่างเครื่องที่ผมเอามาเป็นต้นแบบในวันนี้ก็จะเป็นของทาง แอล จี นะเขาจะมีหมวดชื่อ Duvet นะครับเป็นหมวดซักชุดเครื่องนอนนะครับส่วนของทาง Samsung บางรุ่นนะครับเขาจะมีหมวดซักผ้าขนหนูอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะช่วยเหมาะสมกับการซักผ้าผืนใหญ่ๆหรือที่อมน้ำมากๆนะครับส่วนทริคการซักผ้าผืนใหญ่นะครับแนะนำนะครับอันนี้ถ้าเกิดผมดูในคู่มือของทาง แอล จี นะเขาจะมีแนะนำเป็นการพับผ้าออกมาเป็นสักสามทบนะครับม้วนเป็นยำโลนะครับใส่เป็นทรงกระบอกตามรูปถังเลยฝาบนอาจจะตั้งเป็นแนวตั้งนะครับฝาหน้าก็นอนตามรูปถังนะครับมันจะช่วยให้ตัวถังเนี่ยมันปั่นได้สมดุลดีนะครับก็คือทำให้ตัว ผ้าเนี่ยนะครับซักได้สะอาดขยี้ได้ดีกว่า แล้วก็เวลาปั่นหมาดเนี่ยมันจะพลิกตัวพลิกอะไรได้ดีกว่านะครับเวลาปั่นหมาดมันก็จะสมดุลได้ดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นหมวดสำหรับการซักชุดเครื่องนอนนะครับส่วนสมมติฐานที่สองเนี่ยก็คาดการณ์ว่าจริงๆแล้วเจและเกาเนี่ยนะครับก็คือซักผ้าด้วยมือทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าตัวเครื่องซักผ้าเนี่ยทำหน้าที่ช่วยในการปั่นหมาดนะครับช่วยปั่นหมาดก็คือหมายความว่าเราซักมือนะครับจากกระมังเสร็จแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราไปตากเลยนะครับบางทีมันจะแห้งช้านะครับเราเอาตัวผ้านะครับไปใส่ที่ตัวเครื่องซักผ้านะครับโดยการเปิดเครื่องนะครับ จิ้มไปที่ปุ่มปั่นหมาดนะครับบางรุ่นอาจจะเป็นตัวหมุนนะครับเรียกว่า spin only อะไรประมาณนี้นะแล้วก็เลือกสตาร์ทเลยนะครับไม่ต้องไปเลือกโปรแกรมหลักตัวนี้มันจะทำหน้าที่สะบัดน้ำออกนะครับแล้วก็ปั่นหมาดจนจบทำให้เวลาเราไปตากเนี่ยมันจะช่วยร่นเวลานะครับทำให้ผ้าหมาดแห้งได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการสมมติฐานหรือจากการคาดเดานะครับจากผมเองนะครับช่อง oat amma นะครับ สำหรับใครนะครับที่คาดเดาเป็นรูปแบบอื่นๆนะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูก่อนก็ได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณละกันสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ฝากช่อง oat amma ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ